แล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ลูกสาวครับ
โอ้
พันธิตาพันธิตา
โอเคโอเค
ลูกสาว ลูกสาวเรียนกฎหมายครับ ทนายความครับ
อ้าวไลฟ์สดไลฟ์สด
ไปไปตรงนู้นก็ได้หลบๆหน่อยนะ ใกล้
เอาตรงรถนี่แหละโอ้โหเท่เลย ตอนนายตอนจะใช้ครับ
ครับ
เข้าพบพนักงานสอบสวนตกลงบกอะไรรับครับ
เออบกอะไรอันนี้ประจำวันดิประจำวัน
กองปราบหรือปอท
เออเขาก็กองปราบก่อน
เข้ากองปราบแล้วกองปราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปแยกอีกทีหนึ่ง
จะส่งต่อหรืออะไรเงี้ยอ่าถ้าเป็นพรบคอมก็ส่งให้
อาส่งต่ออืม ครับกรบคอม
ฮะแล้วแล้วฮะ
ก็อยากจะสรุปเรื่องว่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเอาหลักก่อนเมื่อกี้ไม่ได้คุย
อืม อืม
พี่ได้คนเดียวหลักก็มีอยู่ว่า เรื่องที่เกิดกับพระรูปหนึ่งเนี่ยสอนธรรมะผิดเนี่ย มีหนังสือไปถึงสำนักพระราชวัง
อืม
สำนักพระราชวังก็เลยมีหนังสือมาสู่พระสังฆราชแล้วก็เลยตั้งสมเด็จชินขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็มาเถรสมาคมแล้วก็มีมติออกมาพอมติออกมาเสร็จสังฆราชก็
ครับ
เรียกพระรูปนี้มามาแนะนำมาแนะนำมาตักเตือนเสร็จแล้วเรื่องมันก็จบ
อืม ครับ จบ
จบจบแค่นั้นเรามีหลักฐานส่งหมด
ครับ
แต่ แต่คนสอนธรรมนี่ไม่รู้
คนคนตื่นทำนี่ไม่รู้เรื่อง
ก็เลยมาวิพากษ์วิจารณ์ท่านว่าท่านไม่ทำอะไร
อ่า
เข้าใจไหมครับ
วิจารณ์วิจารณ์แบบผิดๆไม่รู้เรื่อง
ส่วน อ่าวิจารณ์ไม่รู้ไง ว่าว่าเขาเนี่ย
ว่าเขาทำดำเนินการถึงไหนแล้ว
เขาเขามีเป็นขั้นเป็นตอนดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วเรามีหลักฐานหลักฐานวันนี้เราส่งหมด
อ๋อ ครับครับ
หลักฐานที่เราเตรียมมาสองเดือนที่แล้วนะ
อืม
เราเตรียมมาตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแต่เรายังไม่มีมีเวลาและจังหวัดโอกาสที่จะทำ
อ่า ครับ
แค่นั้นเอง
อืม
แล้วส่วนเรื่องกับปลุกเสกเลขยันต์เนี่ยเขาก็มีระเบียบมาถ้าผมชัดเจนคนที่จะสนองก็คือสำนักพุทธไม่ได้เกี่ยวกับมหาสมาคม
อืม อืม
อะไรนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของมหาเถรสมาคมเนี่ยเราจะไปบังคับท่านเนี่ยว่าให้ท่านมาดำเนินการในเชิงปฏิบัติมันไม่ได้
ไม่ได้ใช่ใช่
ถูกไหมครับท่านเป็นผู้บริหาร
ใช่
นะฮะแต่คุณเนี่ยไปวิจารณ์วิจารณ์ท่านเนี่ยซึ่งเป็นเถระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
เยี่ยมยี่สิบรูปอย่างที่ผมพูดมาแล้วนี่นะครับ
ซึ่งไม่รู้ภูมิปัญญาที่ไหนมามาวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ครับแล้วคุณคุณแค่เป็นนักธรรมตรีเองคุณจะไปสอนสังฆราชนี่นะมันไม่ถูกไง
อืมพอเห็นมีเอฟ
ก็เลยอยากจะแนะบอก
ซีเยอะหน่อย
ใช่ครับ
อืม
นะครับนี่นะมีอยู่แค่นี้ประเด็นแล้วก็เดี๋ยว
ใช่
แล้วก็อยากจะให้ ทางกองปราบเนี่ยดูว่ามันจะเข้าความมั่นคง สิบสี่ พรบคอมสิบสี่วงเล็บสองหรือไม่
สิบสี่วงเล็บสองหรือเปล่า
หรือไม่เดี๋ยวให้เขาไปพิจารณาดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมไง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือ
แน่ๆคือ
เอ่อ หมิ่นคณะสงฆ์
หมิ่นคณะสงฆ์
มาตรามาตราสิบสี่ตรีสี่สิบสี่ตีพรบ คณะสงฆ์สองห้าศูนย์ห้าแก้ไขสองห้าสามห้าอันนี้คือแจ้ง
ครับ
ครับผม
อ่า
โอเค
ซึ่งพนักงานสอบสวนรับเรื่องไว้แล้ว
รับเรื่องอะไรครับเรียบร้อย
พิจารณาตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
รับตรวจสอบ ครับผม
ได้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ